จากเหรียญแค่ สอง เหรียญกลายมาเป็นของสะสมระดับโลกได้ยังไง เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ และนี่คือของสุดยอดในคอลเลกชันของคุณกอล์ฟการ์ดลิเวอร์พูลที่มีแค่ใบเดียวในโลก แต่เชื่อไหมครับว่าคอลเลกชันสุดอลังการนี้ไม่ได้เริ่มจากห้องประมูลหรูๆเลยครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากความสงสัยเล็ก ๆ ที่ค่อยๆ พัฒนาไปสู่การเป็นนักสะสมชั้นครู จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือเหรียญรห้ากับเหรียญพระสยามเทวาธิราช ตอนนั้นความรู้เป็นศูนย์เลยครับ ตอนนั้นข้อมูลมันน้อยมาก ทางเดียวเลยก็คือต้องพึ่งโลกออนไลน์ครับ แล้ววิธีที่ใช้ช่วงแรก ๆ เนี่ยไม่ใช่การซื้อนะครับ แต่เป็นการแลกเปลี่ยนกับนักสะสมทั่วโลก แต่พออยากได้ของที่หายากขึ้น การแลกอย่างเดียวมันไม่พอแล้วล่ะครับ จากแค่งานอดิเรก มันก็เลยกลายเป็นการตามหาที่จริงจัง และเป็นมืออาชีพมากขึ้น ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ จากที่เคยปาร์ตี้คืนวันศุกร์กลายเป็นต้องตื่นเช้าไปจตุจักรวันเสาร์ พออินมากๆเข้า ความสนใจก็ไม่ได้หยุดแค่เหรียญครับ แต่ขยายไปสู่โลกของการ์ดกีฬาด้วย ทีนี้เรามาดูศัพท์ในวงการกันบ้างครับ อย่าง parallel เนี่ยคือการ์ดที่มีจำนวนจำกัดมาก และถ้าสุดกว่านั้นก็คือ one of one ครับ ตามชื่อเลย มีแค่ใบเดียวในโลกจริง ๆ อีกอย่างที่ฮิตกันมากก็คือ Rookie Card ยิ่งนักกีฬาคนนั้นดังการ์ดก็ยิ่งแพงครับ แต่นอกจากนี้ก็ยังสะสมอย่างอื่นด้วยนะ มีทั้งการ์ดเกม Magic แล้วก็โปสเตอร์หนังเก่าๆด้วยครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือความสุขที่ได้กลับมาดูของที่เรารัก แล้วเคล็ดลับในการสร้างคอลเลกชันให้สุดยอดแบบนี้คืออะไร เขาบอกว่ามันอยู่ที่ขั้นตอนแรกเลยครับ นั่นก็คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า ภาพสุดท้ายของคอลเลกชันที่เราอยากได้น่ะเป็นแบบไหน มันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ พอมีภาพในหัวแล้วก็จะไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่เสียเงินเปล่า การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยแหละครับที่จะทำให้คอลเลกชันของเรามีเรื่องราวและเป็นเอกลักษณ์ แต่จริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้ของพวกนี้มีคุณค่าขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ความหายากอย่างเดียวนะครับ เพราะสุดท้ายคุณค่าที่แท้จริง มันคือเรื่องราวที่ของชิ้นนั้น ได้เดินทางผ่านกาลเวลามาต่างหากครับ